สวัสดีจ้าเข้ามาแล้วเพชรสมอนทีวีจารกับขอบพระเด่นพระคุณด้จ่ายินดีตอนรับเข่าวสืบรายการเพชรสมอนทีวีจ้าขอบพระเด่นพระคุณน,น,นงนนนจนณนใจประเสริฐสุขุสุข้อนด้จ้าตอนนี้เพชรสมอนพามานั่งอยู่ริมทะเลจ้าริมทะเลเซนดี้โกฮาร์เบอร์ไซด์ไอแลนด์เนาะมาเที่ยวกันอยู่ตรงริมทะเลนี่จ้าแล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆก,กับซับมารีนนี่แหละเดี๋ยวนี้กันเนาะพี่น้องอากาศเย็นพอสมควรจ้าเพชรสมอนกันเลยได้อ่ะ ใส่เสื้อกันหนาวอยู่จ้าใส่เสื้อกันหนาวอยู่นาอเสื้อกันลมจ้าบเนเป็นเสื้อกันหนาวเสื้อกันลมจ้าแล้วก็ให้พี่น้องเข้าเด้เห็นทั้งขุนน้่จ้าทั้งขุนน้่งเดิจ้าพี่น้องเป็นทรายทะเลจ้าพี่น้องเป็นทรายทะเลจ้าพี่น้องก็พี่เห็นคนมาเดินมาเอกซ์ไซส์มาอะไรกันเยอะนะจ้ามาออกกำลังกาย จะเป็นแอร์พอร์ตจ้ะจะเป็นแอร์พอร์ตนะจ้ะอันตรงนี้ก็เป็นบ้านแถวบ้านพอดีได้หน่อยนึงนะริมทะเลนะแถวบ้านพอดีได้หน่อยนึงแต่ว่าทั้งนี้ก็จะเป็นริมทะเลที่เรือซับมารีนอีกจ้ะเรือซับมารีนเด้อจ้ะอันนี้เป็นซับมารีนจ้ะเรือดำน้ำเด้อจ้าเรือดำน้ำจ้าพี่น้องเรือดำน้ำจ้า เป็นซับมารีนจ้าซับมารีนจ้าเลือดำน้ำมีทุ่งมิกาอยู่เม็นบริจาคเป็นทุ่งมิกาบริจาคเป็นสมอนบิไดิโภคเด้อดจ้าอยู่อเมริกาอีลีจ้าบริโภคเด้อดจ้าบริโภคทางเลเด้อดจ้าเสียงเฮลิคอปเตอร์จ้า เครื่องบินกำลังจะขึ้นจะลงจะอยู่แถวนี้นะจ๊ะในเครื่องบินลงจ้ะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่จ้ะลงแล้วลงแล้วเป็นท่องอเมริกาเห็นบอก southwest airlines สีเหลืองเหลืองนะมัน spirit จ้ะ dhl คู่กันจ้ะนี่เป็นหมู่บ้านจ้ะ น่องกับมายางกันดิจกุกซี่เดินไปเดินมาออกกาลังกายจ้านี่ก็เป็นอากาศดีมากเลยพี่น้องอากาศดีจ้าเจ็ดสิบดีกรีคือสิบามี่อีกอย่างหลายจ้ากันเห็นคนเดินจ้าผลูกพาหลานพึ้นเมาเทียวจ้ะ ก็ไปหันเป็นตึกดาวเได้จ้ะดาวเทาเซนโกจ้ะ <like> ส่วนหลายคนจะบอไซหนากากกันแล้วเนาะก็อ <c oughs> <ๆ>ันตรายอยู่เด้อสำหรับผู้ที่บกแข็งแรงจ้ะ <c oughs> อันที่เป็นบีบแก๊กใส๊พวกที่ประท่วงจ้ะเขาให้กำลังใจกันจ้ะ เดินไหมคะ <_ ASS IC> S> <S ก็มีแต่เป็นสมองที่ใส่กันล่มเนาะเพราะว่าล่มพัดแห้งจ้ะบอได้ออกนอกโดนก็เลยยันเป็นไข่จ้าที่นอกอากาศดีดีจะ้ะอากาศดีดีจะ้ะ เครื่องบินกำลังมาอีกแล้วจ้ะเครื่องบินมาอีกแล้วเครื่องบินกำลังสีลงจ้ะ mm hmm. Southwest Airlines coming I think แม hey, hey, mm hmm. ีนเทเท Southwest Airlines เท็กสบอนขีเพิ่นตลอดเลยจ้ะ mm hmm. เพ่นจะถูกสายการบินที่ถูกที่สุดเลย mm hmm. เห็นปะจ้ะ mm hmm. ไปเล่ยไปเร่ย mm hmm. เห็นแหละ mm hmm. ลงเลยจ้ะ คือเป็นสมอนเบาเลยทุก่านาที่นาที่จะมีเครื่องบินลงจะจะมีคนแลนคนวิ่งอยู่ตลอดจ้ะคนแลนคนวิ่งอยู่ตลอดด้วยจะจะมีคนทํำความสะอาดยือทั้งนี้จะบัวบุโสวอลเลนเทียจ้ะ สีบ่ท่านพำควมสะอาดบ่ยังสิเรือเป็นเรือประพิฐพันธ์จ้าไผ่มาแต่ทั้งไหนกับไผ่มาแต่ทั้งไหนกับชิมาเ,าเดินอยู่แถวนี้เมื่ตกี้เป็นสมองไปเห็นกลุ่มคนไทยกลุ่มนึงจ้าวัาดใดพระทักคนจ้าสตาร์เป็นเลี่มเด เรือสะพาวสวยจ้า สวยคือว่าเนาะเขามา่อเราเห็นกำลังใจเพชรสมอนก like, ดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ได้จ้าพี่น้องระบอกเพชรสมอนได้เพื่อเป็นกำลังใจจ้าเพื่อเป็นกำลังใจจ้าพามาชมมาเบิงจ้าเซนดิโกเบงไปชมไปจะอ,อานำทะเลขึนเขียวมรก

กำลังใจเพชรสมรเด้อจ้าพี่น้องเด้อจังไดก็ดีเขามาแล้วกดไลค์ก็ like, แชร์ก, share, ก็ติดตามเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพชรสมรสิได้อัดคลิปไปใหม่ๆให้พี่น้องเขาเบิ่งบนอืนอ่นๆไปเรื่อยๆจ้ากราบขอบคุณหลายๆจา้าขอบคุณท่านแอดมินขอบคุณแอฟซีสุกท่านเด้อคำว่าเบิ่งเรากราบขอบค,ค,คุณเราล่วขอบคุณเราจะแอนประเสริฐสิ์สวัสดีสุขสิ้นคนเด้อจ้า เบ่งไปช่องไปจ้าเพชรสมอนทีวีจ้าอย่าลืมเด้อก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้ดดเด้อจ้าพี่น้องสทธุสทธุ